นี่เป็นความสุดท้ายของ Lana Lore แล้วนะคะทุกคน มาดูว่าบทสรุปจะเป็นยังไงแล้ว อะไรวะ อ๋อ อาการแมมรอนคือใครกันแน่ โอเคงั้นก่อนจะมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย 4 คนอีกแล้วไปกับ4คนมากปะเนี่ย โอ้ย5คนได้อยู่6คน6คนไหม เข้าดิ เอา6คนแล้ว เอา5คน เอา 6คนไปสวย แต่ไม่ต้องกึกองแกะองแกะองกึกองแกะ มาดูกันว่าช่วยสายเป็นไง ปิดคอมเมนต์ ปิดทุกอย่าง แป๊บนึงนะหน้าจอค้างมา อ๋อมาแล้วเฮ้ยตกใจหมด
Come here!
อยู่เนี่ย
Sorry,
โอเคขับไปฉันจะโกนนะ
I just don't know what to do when time is running out.
ทำไมอ่ะ
Stop with the talk. My name is Sophia. I'm the newly hired clothing designer.
อ๋อเขาเป็นคนแบบอะไรนะ ช่างดีไซเนอร์เสื้อผ้ามาใหม่ อะไรมันจะเกิดขึ้นฮะ Lana
Tonight's the full blood moon.
พระจันทร์เต็มดวง เอ้ยไม่ใช่ พระจันทร์สีเลือดเต็มดวงตอนสรุปราคา
I have to run.
ฮะทำไมวงยาเขาจะหายไปอ่ะ
Lena knows who I am.
แป๊บนึง Lina คือใครวะ Lina คือใครอ่ะ Lina คือใครก่อน Hey you เอ้ยแบบนึงอ่ะอันนี้คืออะไรวะ
She's trapped in the catacombs.
ไอ้คนเมื่อกี้คืออะไรวะ เอ๊ะ
It's like a doppelganger
มี doppelganger
Because of Lena. But I believe in you. Save Lana and stop Lena.
Lina คือใครก่อน ไม่รู้จักค่ะเพิ่งมาเล่น แต่เราเดินสง่างามอ้าวแป๊บนึงเดินแบบอันนี้มากเลยอ่ะอุ้ยไปทางไหนก่อนวะ เขากดโคตรไปดูว้าวทิมตูดแล้วมั้ง เอ้ยอันนี้เดินมาหมดนะคนเดินตามเทียนหรือ เอ้ยมันมีไฟฟ้าอย่างเงี้ย เดินตามเทียนมั้ง ไม่น่าแล้วอันทางตันเทียนหลอกเราแน่เลย เอ้ยเดินไปเรื่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็เจอ อุ้ยเวียนแล้วเกือบ นี่เรามากับใครอะมากับ Lana ไง อันนี้คือเดินมามั่วๆนะเนี่ย มีเทียนอีกแล้วเฮ้ยเรียบร้อยเดินมั่วสมชื่อตัน แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าตามเทียนไม่น่าถูกแล้วอะหรือว่าเนี่ยมันมีไฟตรงนี้แล้วเราก็เอาไม่งั้นหรือว่าไปทางนี้ทางนี้มันตันนี่หว่าโอเคเราตามเขาไปนี่ทางเดิมไม่ใช่เหรอพี่ ใช่หรือว้าวไปแล้วครึ่งหัวใจ You know what we way every love I think ตอนนี้เลยมาหมดเลยทุกคน เอ้ยตรงนี้ ทางไหนต่ออ่ะ ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันไปทางนี้แล้วกันเนาะอุ้ย ขอโทษนะคะเหมือนอุ้ยเราจะเดินไปหามันทำไมอ่ะ หรือว่าเราต้องตามไฟแบบว่าไอ้พวกอะไรที่มันมีแสงอุ้ย ไม่ได้กินฉันหรอก ทางตัน มันเป็นเขาของกดทุกคนแล้วเพื่อนหายไปไหนหมดวะเขาพูดอะไรกันเนี่ย Lina is evil ว้าว โอเค โอ้ย ไม่ทันนะเด้ ไปทุกคนเฮ้ยเพื่อนหายไปไหนอะ ว้าไม่น่าเดินแยกออกมาเลยอะ ทุกคนไปเร็ว ของกดเนี้ยมันเถื่อน
A few moments later.
มีคนเจอแล้วขอบคุณเพื่อน ดีมากอุ้ยอยู่ไกลหมดอ๋อ ไอ้นี่คนที่วิ่งหนี
Oh my god, finally, another human face. Wait, you're not one of them, are you?
ฮะ ใช่ไม่ใช่หรือว่ายิงเกอร์ไงแล้วคนนะ
Oh, what a relief. My name's Haley, and I mean, I was a paranormal podcaster.
อ้าวที่แฮร์รี่ แปลกๆอ่ะเนี่ย
One of my subscribers gave me a tip about ancient catacombs that were hidden under a nail salon, of all places. So, of course, I had to investigate.
อ๋อ ดีนะ เอ้ย แป๊บนึง
Wait, you have no idea what you're about to get yourself into.
แป๊บ นึง
I should know, since I died here. My soul has been trapped here ever since.
อันนั้นลีน่าเหรอ
Lena and that doppelganger are inside, and they're waiting for you.
ทำไมต้องรอเราด้วย แฮร์รี่ฟันบอกว่าฉันขอโทษนะแฮร์รี่ ทำไม Lana มันดูแปลกๆวะ ฮะ
Good luck, and don't die like me, please.
แล้วอย่าตายเหมือนฉันแล้วคนนี้ใครวะ
So, we meet again. Oh, don't look so confused.
ไม่น่าใช่ Lana ป่ะทุกคนแต่ยี่เขาอยู่ในกู
I know you know I'm not the real Lana, and I don't care.
จริงด้วย
Lana, or whatever you are, shut up!
ว้าว
I'm sure you know
นี่ไง Lana ตัวจริง
but you don't know.
แอม
My name is Lena,
อ้าวนั่นไงว่าแล้ว
and I've been watching you for
นั่นไง Lina จริงด้วย
I'd be lying if I said I wasn't impressed with how much you've managed in here.
ไม่ประทับใจเลยเหรอ Lina and fake Lana อยู่ในเธอ โอ้โหอีกเดียว Lana เขาที่เขาบอกตอนนั้นนะว่าถ้าเราไม่วันนี้ก็คือมาจำฮะอาการแมมนอน ตัวอะไรวะน่ะจะบอกนะไอ้ตัวดำๆเนี่ย ที่เราเจอในสมุดบันทึกของ Lana โอ้
Don't you dare! He is most pleased with me. He needs Lana's soul to sacrifice her doppelgangers, or else everything he has built will be destroyed.
เขาต้องการวิญญาณ ของลาน่านะคะทุก คน เพื่อที่ เขาสร้าง
He is not like us,
จะพัง
not a mere mortal.
เขาไม่เหมือนพวกเรา นะ
He is a god,
เขาเป็น พระเจ้า
and I worship him. And so should you.
โอ้ เลอะเทอะมาก เมื่อจะคุยกัน Lana ตายพอดีจริง แล้วคือไงอะอะไรวะ
Very well. What comes next is your fault.
ดีมาก ฉันไม่มีความผิดฉันมีแต่ความชั่ว
I call upon your glorious power.
ความดีไม่ค่อยมีเอาจริงๆนี่ไง
Master, please transform me so I can obliterate this puny imbecile once and for all!
ก่อนทำไมวะ คือไงอะ โอ้โห ตึง ตึงมากพี่ ดังมากด้วย <laughs> เอ้ยเสียง ตึงมากบอกเลยตบมือให้
Let me tell you a story of betrayal between two people.
ว้าว ให้มาฟังเพลง เฮ้ย ว้าว Lana ลอยได้ จริงๆแล้วไอ้บอก Lana เขาเป็นซูเปอร์แมนจ้าไอ้ซูเปอร์เกิร์ล เฮ้ย อันนี้คือร่างจริง Lana เหรอ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย ว้าว หยิบของกันหยิบของกัน โคตรตึงอ่ะเอาจริง คือหยิบมาทำอะไรก่อนคะขอลอง และอันนี้ประตูเลยวะเนี่ยอ๋อตัวเราเดินเข้าไปไม่ได้ทุกคนเดินเข้าไปไม่ได้อ๋อเขาตีแล้วว้าว Lana เดินได้เอ้ยไม่ใช่ Lana ต้องเดินได้อยู่แล้ว Lana มีสองคนทุกคน อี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  เราดูแลประโยชน์ไปเลย คนอื่นเขาดูทำงานกันเราเหมือนเราตีมั่วจริงปะอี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  ฟาดหมดเนี่ยฟาดหมดแล้วฟาดหมดแล้ว อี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 ไม่มีอะไรเลยเอาจริง ไม่ได้ตีอะไรเลยไม่ไร้ประโยชน์แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ยคือไงอ่ะ แล้วทำไมเขาไปยืนข้างบนอ่ะไปยืนด้วยดิเฮ้ย ทุกคนมันมีอะไรดำๆไม่รู้เลยบอกครับ เฮ้ยเด็กหน้าไปแกคนแย่อย่างงี้ แล้วเสียครึ่งหัวใจด้วยนะประเด็นอ่ะโอเคจำ มีไดมอนด์มีฮายาต มีอ่านไม่ออกอันนี้อแมนด้าเหรอไม่รู้ อุ๊ย
2,000 years later.
โอ้โหทุกคนตะกี้โดนใช้แรงงานให้ แป๊บนึงนะตะกี้โดนใช้แรงงานให้ไปทำนู่นทำนี่มาแล้วดูดิเสียหนึ่งหัวใจเลยเนี่ยเราเน้นคนเนียนอะนะ ไม่ได้กินฉันหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
อยากพูดก็อยากแต่พูดไม่ได้เด้อุ้ย ไม่ไหวเลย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 ตึงเกิน ตามนั้นแหละคนเก่งอย่างนี้แหละ แม่โดนลงมาสักทีนะคะคุณน้องโอ้โหโอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมถึงมาตามฉันล่ะฉันผิดอะไรแค่ฉันบอกคุณว่าคุณน้องเองว้ายไม่นะไม่ไม่ไม่ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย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 มาตามหนู เป็นบ้าไงฮะแกเป็นบ้าเป็นบ้าเป็นบ้า เป็นบ้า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 โอ้ย อุ้ยดีนะ ดีนะแบบทานไม่ได้กินฉันหรอก ไม่ได้กินฉันหรอกดีนะ อย่างแกนะก็เป็นได้แค่นั่งอุ้ยแอทแทกพอดี ก็จบไปเลยนะคะคุณน่าจะได้แค่ครึ่งหลอดปะ ไม่ดิอันนี้ไม่เกินครึ่งหลอดเลยทุกคนไป งั้นแกก็เตรียมไปลงนรกได้แล้วแหละ bye bye see you together bye
No! Please!
จบ แล้ว
Agamemnon, forgive my weakness! I promise I can be useful! You need me! I need you! Please!
ว้าว
You did it. Am I finally free? For the first time in years, I feel whole again.
ใช่
I can't even begin to thank you enough for saving me. Free mani-pedis on me.
ขอบคุณด้วยนะ
But after I take a vacation,
แหม happy เลย
because I definitely need one.
มีการจะไปเที่ยวด้วยนะเฮ้ยมันน้ำตาไหลนะคุณเห็นไหม จบได้ไง โอ้โห ไปเที่ยวสบายใจ ไม่สงสารเราเลย วันนี้อุตส่าห์ตายรอบหนึ่งแล้วเนี่ย หน่อยมาก ดูดิดูดิสบายใจมากโอ้ไม่ไหวเลย อันนี้ที่ไหน อ๋อ Lana กำลังนอนอย่างสบายใจอยู่นอนแบบสบายโอเคโอเค got it ตึงตึงตึงอ่ะเอาบอลให้เพื่อจะทำหน้าปกคลิป อะไรวะนะ อย่าบอกนะ Lina มันกลับมา เอาจริงไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ Lina แล้วทำไม Lana นอนไม่หลับ <laughs> แล้ว Lana ไม่ได้นอน ดูทรงคงไม่ได้นอนแหละ
What? You didn't think this was the end of our little story, did you? No, no. It's not over until I say it's over. Not even the almighty gods of Olympus can stop what is to come.
โอ้
My dear Lana, we shall meet each other soon enough. With love,
ทำไม Lana คะแบบ
Agamemnon.
อาการไอ้นี่ไงจริงด้วยอาการเป็นนอนจริงด้วยทุกคนเอาจบแล้ว ทำดีนะเรื่องเนี้ยอ้าว เอาคืนนี้โอเคนะ แล้วอันนี้เอามาทำไมก่อน โอเคทุกคน พอเข้าใจเรื่องอยู่นะ อาการแมมนอนก็คือไอ้ตัวดำๆที่มันบงการทุกอย่างไง ที่เราบอกไปถึงที่แล้วทุกคนอย่าไปสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยไป โอ้โห ทุกคนใครจะไปคิดอะว่าวัยเด็กของ Lana จะน่าสงสารขนาดนี้นะคะ แถมไอ้ปีศาจตัวที่อ่านชื่อยากไอ้ อะไรวะ อาการแมมนอน ก็ยังไม่ไปไหน ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคน มันยังตามติด Lana อยู่นะคะ ทุกคน แต่เดี๋ยวก่อน มันยังไม่จบนะ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีเนื้อเรื่องต้อนรับวันฮาโลวีนนะคะทุกคน ก็คือ quest ของ Lina นั่นเองนะคะทุกคน แถมเรายังได้ชวนมาด้วยนะคะ เขาคือคนที่ได้มาครับกับเรานะทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครก็ติดตามชมได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ